Sphero ลูกบอล robotic เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงของเล่นแห่งโลกอนาคต ที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะสนุกขึ้น ถ้าหากเราสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์สมาร์ทดีไวซ์อย่างสมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ตที่เราพกติดตัวกันเป็นประจำค่ะ แทนที่เราจะเล่นรถบังคับกันแบบที่ทำกันมาอย่างยาวนานหลายต่อหลายปีนะคะ เราก็เปลี่ยนมาบังคับเจ้าลูกกลมๆสีขาวนี้ ผ่านทางแอปพลิเคชันบนอุปกรณ์ของเราแทนค่ะ ก่อนจะไปดูว่าเราสามารถสร้างการละเล่นแบบไหนกับลูกบอล Sphero นี้ได้บ้าง Sueching จะพาคุณผู้ชมมาสำรวจรูปร่างหน้าตาของมันก่อนค่ะ ลูกบอล Sphero มีขนาดใกล้ๆกับลูกเบสบอล ทำจากพลาสติกสีขาวขุ่น ข้างในมีไฟ LED ที่เปลี่ยนสีได้มากกว่า 16 ล้านสี ซึ่งสามารถฉายลอดผ่านกรอบพลาสติกออกมาได้ สิ่งที่เด่นชัดที่สุดบนพื้นผิวด้านนอกของลูกบอลก็คือโลโก้ของ Sphero ที่ออกแบบมาได้น่ารัก และเพิ่มชีวิตชีวาให้กับลูกบอลแข็งๆลูกนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะส่วนข้างล่างก็มีสติกเกอร์ FCC แปะอยู่ ผิวของลูกบอลจะไม่เรียบเนียนเสียทีเดียวนะคะ เพราะว่าจะมี pattern อะไรบางอย่างที่น่าจะออกแบบมาให้ช่วยเกาะพื้นผิว ที่ลูกบอลต้องกลิ้งไปกลิ้งมาได้ ลูกบอลทั้งลูกจะกลมเกลี้ยง ไม่มีช่องให้เสียบสายใดๆ และลูกบอลลูกนี้ก็จะมีมอเตอร์อยู่ข้างในที่จะคอยขยับไปมาและถ่วงน้ำหนักเอาไว้ค่ะ เมื่อเห็นว่าลูกบอลทั้งลูกเกลี้ยงกลมแบบไม่มีช่องเสียบสาย ก็คงจะเกิดคำถามกันขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ว่าเราจะชาร์จลูกบอล Sphero นี้ได้อย่างไร ความเจ๋งของมันก็คือความสามารถในการชาร์จแบบ wireless ค่ะ อุปกรณ์ที่มาพร้อมกับลูกบอลนี้ก็จะประกอบไปด้วยตัว dock ที่เอาไว้ชาร์จ ซึ่งเราก็จะต้องเสียบเข้ากับอะแดปเตอร์ และวิธีการชาร์จก็เพียงแค่ต้องวางด้านที่หนักที่สุดของลูกบอลลงไปในแท่นชาร์จที่โค้งมน รับกับรูปทรงของลูกบอลพอดีค่ะ จากนั้นก็จะเห็นว่ามีแสงสีฟ้ากระพริบขึ้นมา เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าลูกบอลกำลังชาร์จอยู่ และเมื่อชาร์จจนเต็มก็จะเลิกกระพริบและกลายเป็นไฟสีฟ้านิ่งๆไปเอง ในระหว่างที่ชาร์จลูกบอลก็จะปิดตัวเองให้หลับไปค่ะ เมื่อชาร์จจนเต็มและเราต้องการจะหยิบมันขึ้นมาใช้งาน ก็เพียงแค่เขย่ามันสัก2ทีให้มันตื่น จากนั้นก็จะเข้าสู่วิธีการ pair ลูกบอลเข้ากับอุปกรณ์ Smart Device ของเรา ซึ่งก็รองรับทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android ค่ะวิธีการเชื่อมต่อนั้นก็ทำได้ง่ายๆเลยค่ะ เปิดบลูทูธแล้วค้นหาชื่อ Sphero จากนั้นก็ pair เหมือนการเชื่อมต่อบลูทูธผ่านอุปกรณ์อื่นๆ เท่านี้อุปกรณ์2อย่างนี้ก็จะรู้จักกันแล้วค่ะ เมื่อถึงเวลาจะเล่นกับลูกบอล Sphero นี้แล้ว สิ่งสำคัญที่สุดก็คือแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราต้องอาศัยมาเป็นตัวช่วยในการบังคับลูกบอล และในการสร้าง gameplay ที่แตกต่างกัน ตัวที่ basic ที่สุดก็คือแอปพลิเคชัน Sphero ที่ทำให้เราสามารถบังคับการเคลื่อนไหวของลูกบอลได้ เมื่อเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้ว แอปก็จะ walk through พาเราตั้งค่าทีละขั้นตอน ขยับให้ tail light หรือดวงไฟสีฟ้าหันหน้ามาทางเรา จากนั้นเมื่อมันเริ่มเคลื่อนไหวไปข้างหน้า เราก็จะสามารถควบคุมมันได้ตามใจชอบแล้วค่ะ คราวนี้เราก็สามารถสั่งให้ลูกบอลเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา วิ่งวนรอบๆพื้น พุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว หรือเปลี่ยนสีให้กลายเป็นลูกบอลหลากหลายสีสันก็ทำได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ แต่การบังคับผ่านทางหน้าจอของสมาร์ทโฟนนั้นไม่ได้ง่ายตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ลองนะคะ เพราะว่า Sueching เองก็ใช้เวลาสักระยะกว่าจะเริ่มคุ้นเคยการที่มือต้องคอยบังคับ ส่วนตาก็ต้องคอยดูลูกบอลเอาไว้ แต่พอเริ่มจะคุ้นมือแล้วก็สนุกไม่เบาเลยค่ะ ส่วนระยะห่างระหว่างสมาร์ทโฟนและลูกบอลนั้นก็จะอยู่ที่ไม่เกิน 15 เมตรนะคะ มีแอปพลิเคชันที่สามารถดาวน์โหลดมาเล่นกับลูกบอล Sphero นี้ได้หลายแอปพลิเคชันอยู่เหมือนกันค่ะ มีทั้งที่เป็นของ orbotix ที่เป็นบริษัทผู้ผลิตเอง และจากบริษัทที่เป็น Third Party ที่ Sueching ได้ลองเล่นดูแล้วก็อย่างเช่นแอปพลิเคชัน Sphero Golf ที่จะให้เราได้จินตนาการว่าสมาร์ทโฟนที่เราถืออยู่นั้นเป็นไม้กอล์ฟและ Sphero ก็คือลูกกอล์ฟที่เราจะตีไปทิศทางไหนก็ได้ หรือว่า Rolling Dead ที่เป็นการเล่นแบบใช้ technology Augmented Reality ฝูงซอมบี้มากมายจะปรากฏอยู่บนหน้าจอให้เราได้บังคับลูกบอลให้วิ่งไปพุ่งชนใส่ แต่จากการทดลองของ Sueching คิดว่าแสงไฟในบริเวณนั้นน่าจะรบกวนมากพอสมควรค่ะ ก็เลยทำให้การบังคับ Sphero ให้พุ่งไปชนซอมบี้ค่อนข้างทำได้ยากและก็ไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะ เกมอื่นๆที่ได้ลองเล่นแม้จะดูเรียบง่ายไม่ซับซ้อน แต่ก็เล่นสนุกดีค่ะ อย่างเช่นเกม Color Grab ที่มีผู้เล่นมากกว่า 1 คน แต่ละคนจะต้องใช้ความเร็วในการคว้าลูกบอลที่เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ตามโจทย์ที่ตัวเองได้รับ เพื่อทำคะแนนแข่งกันค่ะ น่าจะเล่นในงานปาร์ตี้ได้สนุกดี หรืออีกแอปหนึ่งที่ชื่อ Draw and Drive ก็จะทำให้เราวาดภาพบนหน้าจอสมาร์ทโฟน แล้วก็สั่งให้ Sphero วิ่งไปเป็นภาพนั้นๆบนพื้นก็สนุกไปอีกแบบนะคะ การใช้งานที่ Sueching ตื่นเต้นและอยากลองมากที่สุด และเป็นหนึ่งในการใช้งานที่ระบุเอาไว้บนกล่องและคู่มือของ Sphero ด้วย ก็คือการใช้ลูกบอลนี้เป็นของเล่นกับสัตว์เลี้ยงของเราทั้งหมาและแมว เพราะว่า Sphero ถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อการตบกัดและฟัดของหมาและแมวได้สบายๆทำให้เราต้องยกกองถ่ายทำกันไปที่คาเฟ่แมว Cataholic Cafe ที่สุขุมวิท 39 เพื่อไปดูว่าแมวจะเล่นกับ Sphero กันอย่างอุตลุดขนาดไหนแอปพลิเคชันที่ Sueching เลือกใช้เล่นกับแมวที่นี่ก็คือแอป Sphero Pet ซึ่งพอลองใช้งานเข้าจริงๆ เจ้าเหมียวบางตัวก็กลัวแล้วก็วิ่งหนีขนฟูไป ในขณะที่บางตัวก็ตบมันเบาๆอย่างเสียไม่ได้ หรือถ้าลูกบอลรุกรานหน่อยก็ใช้ขาหลังถีบออกไปบ้าง Sueching คิดว่าน่าจะเป็นเพราะช่วงเวลาที่ไปเป็นช่วงบ่ายและก็เป็นเวลานอนหลับของแมวพอดีค่ะ เพราะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด แมวเหล่านี้ก็น่าจะคลั่งไคล้กับลูกบอลเคลื่อนที่ลูกนี้ไม่ใช่หรอคะ ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูตัวอย่างจากคลิปเหล่านี้ที่คนใช้ Sphero คนอื่นเอาไปแหย่หมากับแมวกันสนุกสนานเลยค่ะ ปัญหาที่เจอกับการใช้ Sphero ก็คือถึงแม้เราจะต้อง pair อุปกรณ์เข้ากับลูกบอลเพียงแค่ครั้งเดียว แต่ทุกครั้งที่เปิดและปิดแอป หรือเปลี่ยนไปเล่นแอปใหม่ ก็จะมีการตั้งค่าใหม่ทั้งหมด การตั้งค่าที่ว่าแม้จะกินเวลาไม่กี่วินาที แต่ก็ค่อนข้างที่จะน่าหงุดหงิด ที่จะต้องทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ แถมการที่ Sphero ไม่มีหน้าจอ ก็ทำให้บ่อยครั้งเราก็เดาไม่ออกว่ามันกำลังทำอะไรอยู่ บางทีเขย่าก็ไม่ตื่น หรืออยู่ๆก็มีแสงไฟสีแดงกระพริบขึ้นมา มันหมายความว่าอะไรกันเนี่ย ดังนั้นคนที่เล่นก็จะต้องศึกษาให้ดีก่อนค่ะ อารมณ์เหมือนกับการต้องศึกษาจิตใจของสัตว์เลี้ยงให้ได้ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ ส่วนความสนุกของลูกบอลนี้อยู่ที่การได้บังคับทิศทางของลูกบอลผ่านทางสมาร์ทโฟนทำให้เรารู้สึกไฮเทคไม่เบา และการใช้แอปพลิเคชันก็ทำให้gameplay สามารถเล่นได้หลากหลาย และตราบใดที่ยังมีการออกแอปพลิเคชันใหม่ๆออกมา ก็ทำให้สามารถเล่นมันได้แบบไม่รู้จบค่ะ ตอนนี้น่าจะมีแอปพลิเคชันที่ใช้เล่นได้อยู่ประมาณมากกว่า 20 แอป เสียดายที่ส่วนใหญ่เป็นแอปเกมง่ายๆ ที่ยังไม่นำความสามารถของ Sphero ออกมาได้อย่างเต็มที่เท่าไหร่ค่ะ คนที่จะเหมาะกับลูกบอล Sphero นี้ Sueching มองว่าต้องเป็นคนที่มีความชื่นชอบกับการได้ลองของเล่นใหม่ๆ ที่สะท้อนให้เห็นถึงความไฮเทคในยุคอนาคต คนที่ชอบเล่นเกมแบบ Augmented Reality และคนที่รู้สึกว่าการเล่นของเล่นแบบนี้ในที่สาธารณะ จะดึงดูดความสนใจและทำให้คนรอบข้างรู้สึกอยากจะแวะเข้ามาคุยด้วยค่ะซึ่งหากซื้อมาแล้วก็แนะนำว่าให้ศึกษาให้รอบคอบ และใช้งานให้เต็มที่ที่สุดนะคะ เล่นให้ครบทุกแอป รู้จักให้ครบทุกฟังก์ชัน ไม่เช่นนั้นแล้วก็เสี่ยงมากที่จะตื่นเต้นเล่นสนุกกับมันเพียงแค่ 2-3 วัน จากนั้นก็วางทิ้งเอาไว้ให้จับฝุ่นอยู่ตามซอกใดซอกหนึ่งของบ้าน เพราะว่าด้วยราคาลูกละ 130 ดอลลาร์สหรัฐ หรือที่ในเมืองไทยมีร้าน .life นำเข้ามาขายด้วยราคา 4,990 บาทนั้น ก็ถือว่าไม่เบาเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นหากใครชอบของเล่นทันสมัย และตัดสินใจที่จะซื้อมาแล้วก็ควรจะเล่นมันจนพรุนเอาให้ทะลุปรุโปร่งให้คุ้มค่าไปเลยค่ะ หลังจากที่ Sueching ได้ทดลองใช้ Sphero นี้มาสักระยะหนึ่งนะคะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นของเล่นที่สามารถแก้เบื่อได้ดีเลยค่ะ ข้อดีก็คือการตั้งค่าสามารถทำได้ง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำได้ ส่วนวิธีการบังคับควบคุมทิศทางของ Sphero นั้น ใช้เวลาในการเรียนรู้ไม่นานก็บังคับได้คล่องแคล่วแล้วค่ะ และก็การเล่นผ่านแอปพลิเคชันนะคะทำให้การเล่นสามารถเป็นไปได้หลากหลายรูปแบบ จินตนาการได้ไม่จำกัดเลยค่ะ แต่ข้อเสียก็ยังมีอยู่นะคะ ก็คือการที่แอปพลิเคชันของ Sphero นั้นค่อนข้างจะมีอยู่น้อยไปสักหน่อย แบตเตอรี่สามารถอยู่ได้เพียงแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้นต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ที่สำคัญนะคะ อุปสรรคข้อใหญ่ก็คือ ราคาของ Sphero ที่ค่อนข้างจะสูงไปสักหน่อยสำหรับการเป็นของเล่นสนุกๆสักชิ้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าสามารถทำให้ Sphero นี้ราคาย่อมเยาได้ ก็จะดีกว่านี้มากเลยค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ ลูกบอล orbotix Sphero นี้ก็รับคะแนนจากเราไปเลยค่ะ3 love ค่ะ